สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เดี๋ยวป้าเอาให้
ผมไม่มีเงินป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูอยากกินอะไรเดี๋ยวใส่กล่องไปลูก
ครับผมนอนข้างถนนนานแล้วเดือนกว่าแล้ว
ถ้าหิวก็แวะมาเอา
ครับผม
นะอะไรนะลูก
เอาข้าวเปล่าราดน้ำแกงนะพี่
ไม่เป็นไรหนูอยากกินอะไรเดี๋ยวป้าเอาเดี๋ยวป้าเอาให้
ผมไม่มีเงินป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูอยากกินอะไรเดี๋ยวใส่กล่องไปลูก
ครับผมนอนข้างถนนนานแล้วเดือนกว่าแล้ว
ถ้าหิวก็แวะมาเอา
ครับผม
เอาอะไรเลือกเลย เดี๋ยวป้าใส่ถ้วยใส่กล่องให้ไปให้
ครับครับผมขอบคุณขอบคุณป้ามาก
ครับ นอนอยู่ตรงไหนอ่ะ
ป้ารถเมล์อ่ะป้ากลางคืนอ่ะ
ก็ถ้าพรุ่งนี้หิวก็มาเอาได้ป้าไม่คิดตังค์หรอก เอาไข่ไหมลูกเอาไข่ดาวไหม
อันนี้เป็นหน่อไม้แล้วกัน
เอาหน่อไม้
ครับขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหิวก็มาเอาไปกิน มีน้ำกินหรือยังอ่ะ มีน้ำไหมมีน้ำไหมลูกมีน้ำไหม
น้ำไม่เป็นไรป้า ขอบคุณมากเอาแค่ข้าวพอแล้วผมเกรงใจ
กินได้กินได้น้ำป้าก็มีเอาไหมล่ะน้ำเย็นเอาน้ำแข็งไหมล่ะ เอาน้ำแข็งไหมล่ะลูกน้ำแข็งไหมเอาน้ำแข็งไหมมีน้ำแล้วน้ำแข็งใส่แก้วใส่ถุงไปไหม
ไม่เป็นไรครับแค่ข้าวพอแล้วเกรงใจ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ชีวิตคนเรามันแค่นี้จริงๆ อะไรนะอะไรนะลูก
เอาข้าวเปล่าราดน้ำแกงนะพี่
ไม่เป็นไรหนูอยากกินอะไรเดี๋ยวป้าเอาเดี๋ยวป้าเอาให้
ผมไม่มีเงินป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูอยากกินอะไรเดี๋ยวใส่กล่องไปลูก
ครับผมนอนข้างถนนนานแล้วเดือนกว่าแล้ว
ถ้าหิวก็แวะมาเอา
ครับผม
เอาอะไรเลือกเลย เดี๋ยวป้าใส่ถ้วยใส่กล่องให้ไปให้
ครับครับผมขอบคุณขอบคุณป้ามาก
ครับ นอนอยู่ตรงไหนอ่ะ
ป้ารถเมล์อ่ะป้ากลางคืนอ่ะ
ก็ถ้าพรุ่งนี้หิวก็มาเอาได้ป้าไม่คิดตังค์หรอก
ครับผม
เอาไข่ไหมลูกเอาไข่ดาวไหม
อันนี้เป็นหน่อไม้แล้วกัน
เอาหน่อไม้
ครับขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหิวก็มาเอาไปกิน มีน้ำกินหรือยังอ่ะ มีน้ำไหมมีน้ำไหมลูกมีน้ำไหม
น้ำไม่เป็นไรป้าขอบคุณมากเอาแค่ข้าวพอแล้วผมเกรงใจ
กินได้กินได้น้ำป้าก็มีเอาไหมล่ะน้ำเย็นเอาน้ำแข็งไหมล่ะ เอาน้ำแข็งไหมล่ะลูกน้ำแข็งไหมเอาน้ำแข็งไหมมีน้ำแล้วน้ำแข็งใส่แก้วใส่ถุงไปไหม
ไม่เป็นไรครับแค่ข้าวพอแล้วเกรงใจ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ชีวิตคนเรามันแค่นี้จริงๆ